ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan ดอทคอม ร้านพระเครื่องคุณเบญ ที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นางกวักงาแกะศิลป์ยุคต้น พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช นางกวักงาแกะภาคใต้ ศิลปะทางใต้มาตรฐานนิยม พิมพ์ทรงอุดมถึงความอุดมสมบูรณ์ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหาอำนาจ วาสนาบารมี เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภโภคทรัพย์ ค้าขายดีมากค่ะ นางกวักงาแกะพ่อท่านคล้าย สวยสมบูรณ์ ดูง่ายๆ พระมีประสบการณ์ ผู้บูชามีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงจะบังเกิดแก่ผู้ครอบครอง นางกวักองค์นี้สวย ศิลป์ยุคต้น หายากมาก นางกวักงาแกะองค์นี้เดิมเคยเลี่ยมทองเก่า แล้วทำเป็นรูปหัวใจด้านหลัง จึงมีร่องรอยรูปหัวใจด้านหลัง แล้วนำมาเลี่ยมเงินกันน้ำค่ะ นางกวักสวยเก่าแท้ดูง่าย หายากแล้วนะคะ พระสมเด็จงาแกะพิมพ์ใหญ่ฐานห้าชั้นยุคต้น หลวงพ่อหอมวัดชากหมากจังหวัดระยอง พระสมเด็จงาแกะองค์นี้เอกลักษณ์ของพระสมเด็จหลวงพ่อหอมที่ชัดเจน เศียรเหมือนมีชฎา มีปลีเกศ บริเวณหน้าอกจะมีการแกะเป็นเส้นผ่ากลางจากหน้าอกลงมาผ่านท้อง จนถึงฝ่ามือที่สมาธิ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จงาแกะของหลวงพ่อหอมค่ะ พระสมเด็จองค์นี้สวยมาก ดูง่ายๆ พระสมเด็จองค์นี้เดิมเคยเลี่ยมทองเก่ามา ด้านหลังเจาะเป็นรูปใบโพธิ์ พระผ่านการใช้มาหลายสิบปี เมื่อแกะทองออกทำให้ด้านหลังเห็นเป็นรูปใบโพธิ์เก่า ซึ่งสวยคลาสสิกมากๆนะคะ พระสมเด็จงาแกะพิมพ์ใหญ่ฐานห้าชั้นยุคต้น พระสวยเดิมๆดูง่าย เก่าแท้ ด้านล่างมีรูระบายอากาศของกรอบทองโบราณ ทำให้เห็นเป็นจุดๆตามรูระบายอากาศ ซึ่งเป็นแบบนี้ได้จะต้องใช้เวลาหลายสิบปีเลยค่ะ ทำให้พระสมเด็จหลวงพ่อหอมองค์นี้ดูง่าย เก่าแท้ สบายตา คลาสสิกมากๆ หาสวยแท้เก่าถึงยุค และเป็นยุคเก่ายุคต้นแบบนี้ หายากแล้วนะคะ นานๆจะพบเจอสักองค์ค่ะ พระสมเด็จงาแกะฐานเจ็ดชั้นนิยม งาแกะเก่า แกะจากปลายใบมีด หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ปี สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระสมเด็จงาแกะรุ่นฝังลูกนิมิตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีทั้งพระสมเด็จงาแกะฐานสามชั้น ฐานห้าชั้น และฐานเจ็ดชั้น พระสมเด็จงาแกะองค์นี้ฐานเจ็ดชั้นนิยม ศิลป์ชัดเจน ดูง่าย งาแกะผิวแห้งเก่าแท้ดูง่ายๆ สภาพสวยมาก หายากค่ะ พุทธคุณพระของหลวงพ่อกวยดีทุกด้าน น่าใช้ น่าบูชามากๆนะคะ พระกริ่งพิมพ์เล็กหลังมีบัว วัดประสาทบุญญาวาส กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหก พระกริ่งพิมพ์เล็กขนาดน่ารัก สร้างน้อย หายาก น่าใช้ น่าบูชามากค่ะ พระวัดประสาทบุญญาวาสได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาหลายพิมพ์ โดยรวบรวมมวลสารสำคัญต่างๆทั่วประเทศ ทำพิธีพุทธาภิเษก สามวันสามคืน เมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก และในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก ซึ่งเป็นวันมหามงคล คือวันมหาสิทธิโชค ที่โบราณถือกันว่าเป็นวันที่ประกอบกิจการใด ก็มักจะสำเร็จลุล่วงทุกประการ และเจริญด้วยลาภยศ โชคลาภสรรเสริญ ธุรกิจการงานออกดอกออกผลบริบูรณ์ จึงนับว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่ามีไว้บูชาสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ พระวัดประสาทเป็นพระพิธีใหญ่ โดยอาราธนาพระคณาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูป ร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษก อาทิเช่น พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี หลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงปู่ดู่วัดสแก หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นต้น พระกริ่งพิมพ์เล็กหลังมีบัว พระหายากสร้างน้อยนะคะพิมพ์นี้ เนื้อเหลืองอมเขียว ผิวออกแดงมันเทศ มันมันผิวลมดำเดิมๆ สภาพเก็บเดิมผิวหิ่งๆ พระสวยดูง่ายๆ หายากแล้วนะคะ พระปกตัวหนอนเนื้อดินผสมผง พิมพ์นิยมฐานสามชั้น สมเด็จพระพุทธจารย์นวม วัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระนาคปกวัดอนงสวยสมบูรณ์ มีหน้ามีตา พิมพ์ฐานสามชั้นนิยม สวยมากๆค่ะ พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี พร้อมใช้ พระขนาดเล็กๆ น่ารัก น่าใช้ น่าบูชามากๆ พระปรกเด่นด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ค้าขายดี เสริมโชคลาภ เสริมดวง หนุนดวง เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดีมากนะคะ พระรุ่นนี้ให้เด็กๆ หรือผู้หญิงคล้องได้เลยค่ะ องค์ขนาดเล็กน่ารักกำลังดีเลยค่ะ เหรียญโป๊ยข่วยงาแกะยันแปดทิศ ยันสองหน้านิยม หายาก มีลงชาติแดง สภาพสวยมาก สวยสมบูรณ์ งาแกะเก่ามาก อายุไม่น่าต่ำกว่า แปดสิบ ปีขึ้นไปค่ะ พร้อมเลี่ยมเงินกันน้ำ งานเงินสั่งทำอย่างดี สวยคลาสสิกมากๆ หายากค่ะ เหรียญโป๊ยข่วยยันแปดทิศ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์มาก ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้าย ช่วยเสริมดวง หนุนดวงชะตา จากร้ายกลายเป็นดี และยังเสริมด้านความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นสิ่งนำโชค เพื่อนำพาผู้บูชาไปสู่ความสำเร็จ จึงนิยมพกพาติดตัวกันค่ะ เหรียญโป๊ยข่วยงาแกะเหรียญนี้เป็นชนิดยันสองหน้านิยม หายาก ปกติจะเจอแบบยันหน้าเดียวนะคะ เหรียญสวยเดิมๆ เก่ามาก สภาพสวยสมบูรณ์ อักขระยันต์โป๊ยข่วยช่วยให้ค้าขายดี มีเงินทองคล่องมือ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย และช่วยด้านแคล้วคลาดดีมากค่ะ เหรียญสวยสมบูรณ์ดูง่าย อายุเหรียญลึกมาก สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย เพราะเนื้องาแกะเก่ามาก เหรียญโป๊ยข่วยยันแปดทิศ เป็นงานแกะมือจึงไม่เหมือนกัน แต่มีความคล้ายกันค่ะ เป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก พร้อมเลี่ยมเงินสั่งทำอย่างดีพร้อมใช้ สวยคลาสสิกมากๆ น่าใช้ น่าบูชามากนะคะ พระผงรูปเหมือนหลังยันและมีจานที่กรอบด้านหลัง หลวงพ่อพันธ์วัดบางสะพาน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เกจิสายเหนียวแห่งเมืองสองแคว พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพันธ์ พิมพ์ประภามณฑล เนื้อผงชานหมาก เนื้อเข้มจัดมาก พระสวยสมบูรณ์ หายาก เลี่ยมพลาสติกเก่าๆวินเทจ เลี่ยมมาตั้งแต่สมัยสร้างพระเลยค่ะ พระสวยหนา แข็งแรง และมีจานที่เลี่ยมพลาสติกด้านหลัง หลวงพ่อพันธ์ ท่านคือสุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองสองแควพิษณุโลก พุทธคุณสูงทุกด้าน โดยเฉพาะคงกระพันชาตรี เป็นเลิศ และเป็นเมตตามหานิยม ค้าขายดี มีโชคลาภ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก ปัจจุบันพระของท่านไม่ค่อยได้พบเจอแล้วนะคะ หายากค่ะ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอภาสี วัดประสาทบุญญาวาส กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหก พระสวยเดิมๆ พร้อมเลี่ยมเงินเก่าแบบโบราณวินเทจ สวยมาก พร้อมใช้ค่ะ พระดีพิธีใหญ่มาก พิธีมหาพุทธาภิเษก โดยได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศหลายรูปมาร่วมปลุกเสก รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอภาสีมีน้อย หายาก องค์นี้สวย พร้อมเลี่ยมเงินเก่าแบบโบราณวินเทจ นานๆจะเจอสักองค์นะคะ บูชาเป็นสิริมงคลอย่างมากค่ะ เหรียญเกลียวเชือกช่อชัยพฤกษ์เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญเกลียวเชือกหลวงปู่ศรีเนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดคมคมชัดลึกเหรียญสวยบล็อกนิยมเส้นสายฝนเส้นขนแมวเห็นชัดเจนค่ะเป็นเหรียญประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ศรีที่พุทธคุณสูงและหายากน่าใช้น่าบูชามากนะคะเหรียญนี้สวยแท้ดูง่ายๆพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีพร้อมใช้ค่ะพระซุ้มเว้าเนื้อผงผสมว่านขมิ้นเสกหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หลวงปู่บุญท่านสร้างพระเนื้อผงผสมว่านประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระเนื้อว่านของหลวงปู่บุญนี้มักจะสร้างในพิมพ์ซุ้มแหลมซุ้มเว้าเป็นต้นเพราะเนื้อหามวลสารนั้นหาได้ยากซึ่งส่วนผสมพระของเนื้อผงผสมว่านได้แก่ว่านพญาไม้ผุเป็นว่านที่ขึ้นตามต้นไม้หรือตอไม้ผุผุว่ากันว่าว่านชนิดนี้นั้นเมื่อขึ้นณต้นไม้ต้นใดก็จะทำให้ต้นไม้นั้นตายไปและมีคุณวิเศษด้านคงกระพันป้องกันคุณไสยและเป็นมหาอำนาจและยังมีการผสมว่านมงคลอื่นๆอีกหลายชนิดรวมถึงผงวิเศษทั้งห้าได้แก่ผงวิเศษที่หลวงปู่บุญลบตามสูตรโบราณที่ท่านร่ำเรียนสั่งสมมาเป็นเวลาหลายสิบปีสะสมไว้พระซุ้มเว้าเนื้อผงผสมว่านขมิ้นเสกหลวงปู่บุญองค์นี้เข้มขลังมากดูง่ายจัดเป็นพระเนื้อว่านยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมมากและหายากพระองค์นี้สวยเนื้อจัดดูง่ายมากๆค่ะพร้อมเลี่ยมพลาสติกเก่าๆวินเทจเลี่ยมพลาสติกมาหลายสิบปีแล้วนะคะเป็นการรักษาเนื้อพระไว้ให้สวยเดิมๆค่ะพระซุ้มเว้าเนื้อผงผสมว่านขมิ้นเสกหลวงปู่บุญพระสวยผิวเดิมๆดูง่ายๆแต่หายากมากแล้วนะคะพุทธคุณสูงมากเด่นทางด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยและขมิ้นเป็นว่านยาอายุวัฒนะบูชาแล้วโรคภัยไข้เจ็บจะเบาบางลงสุขภาพแข็งแรงพระสวยเดิมๆเนื้อหาดูง่ายสบายตาหายากน่าใช้น่าบูชามากนะคะร้านพระเครื่องคุณเบญรับเช่าพระรับจำนำพระทั้งพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังฝากกดติดตามด้วยนะคะและสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan ดอทคอม ร้านพระเครื่องคุณเบญและที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญและสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ